คนตาบอดจะไปมองเห็นได้ยังไงว่าคนนี้ทำผิดหรือไม่ผิด คนนี้ควรถูกถอดถอนหรือไม่ควรถูกถอดถอนอันนี้เป็นอาจจะเป็นอีก ตัวอย่างเล็กๆอีกอันหนึ่งที่เขาอาจจะหยิบยกขึ้นมาตั้งข้อสังเกตว่าการตาบอดมันเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่สำคัญสำคัญอย่างสวหรือเปล่า
ผมคิดว่าการทำหน้าที่นักการเมืองที่ดีก็คือรู้ครับ ไอ้ตัวรู้เนี่ยโดยเฉพาะรู้คิด นะรู้เท่าทันแล้วก็รู้คิดไอ้รู้เท่าทันนี่ก็คือการรู้โดยการสอดแสวงหาข้อมูลใช่ไหมครับ
ครับ
การสอดแสวงหาข้อมูลเนี่ยก็ไม่ได้สอดแสวงหาโดยใช้ตา ตามนุษย์เราเนี่ยมองเห็นไกลไม่กี่เมตรหรอกครับ นะ แต่ว่าความเฉลียวฉลาดสติปัญญา ความใฝ่รู้ของเราแล้วก็การรู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้แหละครับคือตัวรู้เนี่ยแหละฮะ ตัวรู้เนี่ยแหละครับสำคัญบางคนเห็นแต่ไม่รู้
อืม ครับ
นะครับเห็นแต่ก็ยังถูกหลอก นะครับเห็นแต่ว่าไม่มีวิสัยทัศน์เห็นแต่ว่าเห็นผิดเป็นชอบ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นความรู้ต่างหากที่สำคัญที่สุดนะไอน์สไตน์ใช้คำว่าจินตนาการแต่จริงๆผมผมคิดว่าน่าจะ ไม่ต่างกับคำว่ารู้ในที่ผมหมายถึงเนี่ยนะครับคือมันเป็นจินตมยปัญญา ในศาสนาพุทธ
ครับ
ใช่ไหมครับภาวนามยปัญญาแต่ว่าคนไปยึดติดอยู่กับสุตตมยปัญญา
อืม
ใช่ไหมครับไปยึดติดแค่ไอ้ไอ้การรับรู้โดยวิธีการใช้อายตนะเท่านั้นเอง
ครับ
ถึงไปเข้าใจว่าไอ้การตาบอดเนี่ยเป็นอุปสรรคในการที่จะเข้าถึงความรู้
อืม
เป็นอุปสรรคแน่นอนครับ เพราะวิธีการเข้าถึงความรู้นั้นไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าคนไทยไปอยู่อเมริกาแล้วภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง ตอนแรกก็รู้สึกอึดอัด จะเรียนรู้จะสื่อสารกับใครก็ยากลำบากแต่ต่อไปเมื่อฝึกหัดฝึกปรือแล้วมีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วภาษาอังกฤษดีขึ้นแล้ว มันจะแตกต่างอะไรครับ
อืม
ใช่ไหมครับคนตาบอดก็เช่นกันครับถ้ารู้จักไขว่คว้าหาความรู้ใช้คอมพิวเตอร์เป็น
อาจารย์กำลังจะบอกว่า รู้เนี่ย คือสิ่งที่
สำคัญกว่าเห็นครับ
สำคัญกว่าเห็น
ครับ
หนึ่ง มอง ไม่แน่ว่าจะเห็นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ต่อให้คนตาดีมองแต่มองแล้วไม่เห็นก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
สอง เห็นบางทีก็ไม่แน่ว่าจะรู้อีกเหมือนกัน ถ้าเห็นแล้วไม่คิดไม่ไตร่ตรองไม่พิจารณาให้ละเอียดรอบคอบก็จะไม่รู้
ใช่ ครับอย่างที่บอกว่าเห็นผิดเป็นชอบ
อืมโอ้น่าสนใจมากฮะอาจารย์ จากสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ถ้าเราย้อนกลับไปมองสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์บ้านเมืองที่กำลังเป็นอยู่ ก็คือเรื่องของการชุมนุมเคลื่อนไหวของประชาชน บางส่วน มีคนเขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าการที่มีผู้ชุมนุมจะมากจะน้อย บางส่วนนี่นะฮะ
ครับ
ถึงขนาดว่าไปร่วมชุมนุมไปแสดงออกว่าตัวเอง ไปนั่งอยู่ในที่ชุมนุมเพื่อบอกว่าจะฟัง จะไปดู แกนนำชุมนุมให้ความรู้ให้ข้อมูล นั่นหมายความว่า เขาไปมองเขาไปเห็น แต่ไม่แน่ว่าเขาจะรู้ความจริงว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร
คือสังคมไทยเรายังเป็นผู้บริโภคข้อมูลข่าวสารในระดับทุติยภูมิตติยภูมิอยู่เป็นส่วนใหญ่ ก็คือยังไม่เสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเองฮะ เรายังไม่ได้เป็นศิษย์ของตถาคตอย่างแท้จริง
ฮะ
คือเราอ้างว่าเราเป็นพุทธศาสนิก
ครับ
นะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเราชอบฟังเขาเล่าให้ฟังอะ
ฮะ
เรายังเรายังไม่เรายังอ่านกาลมสูตรไม่แตก นะเรายังไม่ ถึงอ่านแต่เราก็ยังไม่ปฏิบัติ
ฮะ
อันนี้เป็นปัญหาของสังคมไทยนะที่เรายังบริโภคข้อมูลแบบทุติยภูมิตติยภูมิเป็นสำคัญ
ฮะ
จะทำยังไงให้สังคมไทยเป็นคนเป็นสังคมที่ใฝ่รู้ เสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเองแล้วก็รู้จักคิดพิจารณาไม่เชื่อคนง่ายเนี่ย แล้วเราก็จะมีสติเราจะสามารถควบคุมพฤติกรรมของเราเองโดยไม่ต้องให้ใครไปชักนำ
ฮะ
นะไอ้นี้แหละ การชุมนุม ก็เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ นะจริงๆผมเนี่ยเห็นใจผู้ชุมนุมทุกครั้งทุกยุคทุกสมัยครับ แต่ผมจะเห็นใจมากเลยถ้าผู้ชุมนุมเนี่ยมาชุมนุมแล้วยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายการชุมนุมของตัวเองนั้นเป็นยังไงอันนี้น่าเห็นใจที่สุด
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผมเป็นคนชนบทนะครับเป็นคนบ้านนอก คนชนบทเนี่ย พูดพูดง่ายๆซวยทั้งขึ้นทั้งร่องไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัยไม่ว่าจะรัฐบาลเปลี่ยนไปกี่ชุดนักการเมืองเปลี่ยนไปกี่หน้ากี่ตระกูลเนี่ยประชาชนในชนบทก็เป็นข้ออ้างทั้งนั้นแหละ
อืม
ถูกนำมาเป็นข้ออ้างในการเคลื่อนไหวทุกยุคทุกสมัยครับแล้วชีวิตของประชาชนก็ไม่เคยดีขึ้น นะครับ พี่น้องประชาชนคงต้องกลับมาถามตัวเองแล้วเพราะเหตุใดเราจึง ถูกหยิบเอาไปเป็นข้ออ้างอยู่เสมอทุกยุคทุกสมัยครับ ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงไม่ว่า
อืม
ระบบ นะฮะการเมืองจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย พี่น้องชาวไร่ชาวนาก็ยังจนเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็ถูกเอาไปเป็นข้ออ้างอยู่เสมอตลอดเวลาครับ อันนี้แหละผมคิดว่าพี่น้องชาวไร่ชาวนาต้องต้องกลับมาทบทวนแล้วก็เริ่ม
ฮะ
จับ จับกลุ่มกันเองตั้งวงสนทนากันเองจะดีไหม
ต้องตั้งคำถาม
ครับผม
อืมอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เอ๊ะ แล้วทำไม ชาวบ้าน มอง ชาวบ้านดู ชาวบ้านบอกว่าเห็นเนี่ยเห็นแกนนำเลยแกนนำพูดตัวเป็นๆขนาดแกนนำที่อยู่ต่างประเทศก็ยังอุตส่าห์ส่งเสียงส่งภาพมาให้เห็น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราเห็น แล้วเราจะรู้เท่าทันสิ่งที่แกนนำเขาพูดสิ่งที่เป็นข้อมูลบางส่วนที่มีการบิดเบือนกันมานั่นไม่ใช่หลักประกัน เราจำเป็นที่จะต้องมีมีการเสาะแสวงหาข้อเท็จจริงมีการพูดคุยมีรู้จักตั้งคำถามด้วยตัวเองต้องเป็นอย่างนั้นเหรอฮะอาจารย์
ครับจึงจะถือว่าเป็นศิษย์ตถาคตอย่างแท้จริงจึงจะถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง
ฮะ
นะฮะก็ ก็ก็ผมคงไม่ไปบังอาจไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครชุมนุมถูกต้องใครชุมนุมไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่า ประเทศไทยเราจะ ดีกว่านี้ประชาธิปไตยจะเบ่งบานกว่านี้ถ้าทุกคนรู้ว่าตัวเองทำอะไร ไม่ใช่รู้ ไม่ใช่แค่รับรู้ ในระดับ ทุติยภูมิตติยภูมิ เพราะผู้อื่นมาเล่าให้ฟังแล้วก็เชื่อตามนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเมื่อใดที่เรา เป็นชาวพุทธแท้เนี่ย เราก็คง สบายกว่านี้ครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคนในต่างจังหวัดเนี่ยน่าเห็นใจเพราะว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือมาเกือบจะทุกยุคทุกสมัยถูกใช้เป็นข้ออ้าง อย่างผมเอ่ยชื่อเลยก็ได้พูดตรงๆคือคุณทักษิณ อย่างล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เองก็เพิ่งวิดีโอลิงก์เข้ามาเอาภาพเอาเสียงและเอา ความฝัน มานำเสนอต่อพี่น้องประชาชน
ด้วยการเริ่มต้นที่ว่าหกเดือนแรกไปล้างหนี้ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนั่นคือสิ่งที่ผมพูดไป ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองที่ผมพูดก็คือว่าหกเดือนต่อมาผมจะหาเงินให้พี่น้องได้ใช้เงินอย่าง อย่างเต็มที่ และหกเดือนที่สามผมบอกว่าผมจะหางานให้ลูกหลานได้ทำนี่คือสิ่งที่ผมพูด แล้วผมก็บอกบอกพี่น้องคนกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่ต้องวิตกเรื่องน้ำท่วม ผมกลับไปผมจะสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมให้ทั้งกรุงเทพไม่ต้องท่วมเหมือนที่ว่ากลัวว่าน้ำทะเลจะขึ้นครับ และแน่นอนครับ ต้องเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่เด็กไทยต้องหิ้วคอมพิวเตอร์ไปโรงเรียนทุกคนถึงแม้ไม่มีตังค์ก็หิ้วคอมพิวเตอร์ไปโรงเรียนได้
บอกว่าถ้าวันไหนที่เขาได้กลับมา ชีวิตคนของชาวบ้านชีวิตชาวบ้านเนี่ยคุณจะดีขึ้น เพราะผมจะปลดหนี้ให้คุณและผมจะเติมเงินในกระเป๋าให้คุณด้วย คุณจะหายจนถ้าคุณมีผมชีวิตคุณจะดีขึ้นแต่ต้องให้ผมกลับมา สิ่งเหล่านี้ทำไมอาจารย์มองเห็นว่ามัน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 ไม่น่าเชื่อ